สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการเห่อแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ได้มาแค่หนึ่งนะคะเรามาถึง สองกล่องกันเลยทีเดียวนะคะก็ไม่ใช่สองกล่องหรอกจริงๆแล้วก็คือหนึ่งกล่องกับอีกหนึ่งถุงนั่นเองนะคะก็วันนี้จะเป็น double unboxing กันเลยทีเดียวนะจ๊ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จอยได้อะไรมานะคะคือด้วยความที่ทั้งสองใบนี้นะคะพี่จอยได้มาในช่วงเวลาที่แบบว่าใกล้เคียงกันมากน่าจะห่างกันแค่ประมาณสองวันอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาทำเป็น unboxing พร้อมกันไปเลยดีกว่าแล้วก็เป็นน้อง Chanel เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันก่อนเลยนะคะก็น้องจะมาในถุงผ้าสีดำแบบนี้นะคะซึ่งไม่มีกล่องนะคะเนื่องจากว่าน้องใบนี้เนี่ยเป็นวินเทจนั่นเองนะคะแต่ว่าจริงๆถุงผ้าของเขาก็สวยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูกันใกล้ๆเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะมีความซีทรูเห็นปะคือถุงของเขาจะไม่ได้หนาเท่าถุงผ้ารุ่นปัจจุบันนะคะ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ชาดา และนี่นะคะก็คือน้องกระเป๋า Chanel vintage ของพี่จอยใบใหม่นั่นเองนะคะก็ใบนี้เนี่ยจะบอกว่าจริงๆเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วคือพี่จอยอะเห็นตามแบบใน Instagram หรือว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าแบบก็แอบตามนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าชอบเอ่อดีไซน์ของน้องเขามากๆเลยเพราะว่าเขามีความแบบเป็นมินินะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันคือเขาก็จะมี top handle แบบนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่า Chanel ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำรุ่นนี้ออกมาแล้วนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่ามันยิ่งน่าตามหาไปใหญ่เลยอะแล้วก็สิ่งที่จอยชอบในกระเป๋า Chanel Vintage นะคะนั่นก็คือในส่วนของเอ่อ ฮาร์ดแวร์นะคะตรงโลโก้ตรงนี้ที่เขาใช้ทอง ยี่สิบสี่ เค นั่นเองนะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นทองแท้เลยแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าทองของเขาเนี่ยเป็นทองที่แบบอร่ามมากๆเลยนะคะเอ่อใบนี้เนี่ยพี่จอยไม่แน่ใจว่าเขามีชื่อหรือเปล่าแต่ว่าหลายๆคนก็จะเรียกว่าเอ่อ Chanel Vintage Kelly นะคะก็จะเรียกแบบเป็นทรง Kelly อะไรประมาณนี้นะคะเนื่องจากว่าดีไซน์ของเขาจะคล้ายๆ Kelly นะคะแล้วก็จะบอกว่าหนังอะไรของเขาเนี่ยยังดีอยู่เลยนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคือแบบความหนังความอะไรเนี่ยยังดูแข็งแรงนะคะซึ่งต้องบอกว่ากระเป๋าที่เป็นวินเทจเนี่ยจริงๆเราจะต้องเลือกนิดนึงเพราะว่าบางใบเนี่ยความหนังความอะไรอาจจะแบบว่าเริ่มเก่าแล้วแล้วก็หนังจะเริ่มยุ่ยแล้วนะคะแต่ว่าใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพมานี่คือแบบดีมากตอนที่พี่จอยเปิดถุงมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ยประทับใจมาก แต่ว่าก็จะมีจุดที่รู้สึกว่าแบบหนังของเขาค่อนข้างที่จะยุ่ยนิดๆนะคะ ไม่เยอะมาก แต่ว่าจะเป็นตรงช่วงที่เป็น handle นะคะ สังเกตดูว่ามันก็จะมีแบบบุ๋มๆลงไปแล้วนะคะ ใบนี้นะคะพี่จอยก็ได้มาจากร้าน Treasure and More นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่พี่จอยเคยช็อปกับเขามาก่อนเออตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อ Dior Saddle ที่เป็นรุ่น Vintage นะคะ ก็รู้สึกประทับใจร้านนี้เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดที่เขาเอาใบนี้มาโพสต์เนี่ยต้องบอกว่า คือมันไม่ได้เป็นของของร้านเขา แต่ว่าเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาฝากขายอีกทีนึงแล้วเขาก็มาโพสต์ให้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งพอพี่จอยเห็นครั้งแรกอะ คือเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ตอนแรกกดไลค์ก่อนสักพักกลับไปดูอีกรอบนึงแล้วก็แบบเฮ้ยใบนี้มันเป็นใบที่แบบเราอยากได้อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ย แล้วพอดูจากรูปอะคือเรามีความรู้สึกว่าแบบสภาพมันดูใหม่มากเลยนะมันเป็นวินเทจที่แบบโอเคในระดับหนึ่งเลยก็เลยตัดสินใจโอเค add ไลน์ไปซึ่งไลน์เนี่ยก็คือจะเป็นไลน์ของเจ้าของคนที่เขาขายกระเป๋าใบนี้เลยนะคะก็ ชื่อว่าพี่อุ้มนะคะก็ขอบคุณพี่อุ้มมากๆที่ขายให้หนูนะคะเพราะว่าเอ่อจริงๆตอนที่ทักไปเนี่ยมันมีการแย่งชิงกับคนจีนอีกคนนึงที่แบบว่าเขาก็จะซื้อเหมือนกันแต่ว่าโชคดีที่พี่จอย เอ่อทักไปหาพี่อุ้มก่อนก็เลยเขาก็เลยให้สิทธิ์พี่จอยได้มานั่นเองนะคือแบบแอบลุ้นเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าตอนนี้คือแบบมีหลายคนแบบทักมาถามเขาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่พี่จอยทักไปก่อนก็เลยได้น้องมานะคะคือแบบดีใจมากให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะก็เพื่อนๆจะเห็นว่าหนังข้างหน้าของเขาเนี่ยคือแบบ มีความความสวยอะคือมันเป็นเป็นวินเทจที่แบบว่ามีความใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็หนังไม่ยุบไม่อะไรแต่ว่าตรงข้างล่างตรงนี้ก็จะเอ่อเริ่มมีริ้วนิดหน่อยนะคะซึ่งพี่จอยมองว่ามันก็เป็นปกติของกระเป๋าวินเทจนะคะ ข้างหลังของเขาก็จะมาเป็นช่องแบบนี้นะคะคือจะเป็นช่องแบบใหญ่ยาวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สภาพข้างหลังนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้กระเป๋าขึ้นเงาดีมากๆเลยค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยข้างในนะคะก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสองช่องแบ่งแบบนี้นะคะกั้นไว้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่บัตรเล็กๆไว้นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จอยเอ่อเอากระดาษออกดีกว่า ก็ข้างในก็จะ lining เป็นหนังนะคะแล้วก็เป็นสีเบอร์กันดีแบบนี้เลยนะคะสไตล์ Chanel Classic นะจ๊ะก็ใบนี้เขาไม่ได้มากับการ์ดนะคะคือไม่ได้มีการ์ดแต่ว่าจะมีถุงผ้ามาให้แล้วก็ตัวกระเป๋าแล้วก็จะมี holo ติดอยู่ข้างในนะคะซึ่งใบนี้เนี่ยเป็น holo สี่นะคะทุกคนก็เป็น holo ที่พี่จอยคิดว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่ามากเพราะว่า Chanel Vintage ใบที่แล้วของพี่จอยซึ่งขายไปแล้วนะคะนั้นจะเป็น holo หนึ่งซึ่งก็มีความรู้สึกว่าแบบเออน้องเก่ามากๆเลยซึ่ง holo สี่เนี่ยจะอยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ ก็ตอนนี้น้องก็อายุได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ สังเกตดูว่าคุณภาพของเขาก็ดีเนาะ ถึงแม้ว่าแบบจะผ่านกาลเวลามานานแล้ว แต่ว่าสภาพน้องก็ยังถือว่าแบบใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นวินเทจเนี่ย พี่จอยมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบมีความคลาสสิกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาใบนี้ได้มาในราคา เจ็ดพัน เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะ พี่จอยมองว่าใบนี้เนี่ยในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย ราคาของน้องเนี่ยจะต้องแตะหลักแสนแน่นอนนะคะ ก็ซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ได้ใช้ด้วย เดี๋ยวพี่จอยจะขึ้นรูปตอนที่ถือน้องให้ดูนะคะ ซึ่งใบนี้ถือเรียบร้อยแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก็สวยงามมากๆเลย โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าชอบ แล้วก็ใช้งานง่ายดีนะคะ เรามาต่อกันอีกหนึ่งกล่องนะคะ ทดาก็จะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งกล่องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ของพี่จอยนะคะ ก็น่าจะเห็นน้องไปแล้วว่าเป็นใบไหนนะคะ เพราะว่าคลิปนั้นพี่จอยหลังจากได้มาด้วยความที่เราเห่อไง แล้วเรารู้สึกว่าแบบอยากจะเปิดดูตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย ก็เลยตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ไว้ แล้วก็เอาเก็บไว้ดูเพื่อความแบบว่าเพลิดเพลิน เพื่อความผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ อันนี้ก็ออกช็อปมาจาก Central Embassy เลยนะคะ วันนั้นเนี่ยกำลังไปคาเฟ่อยู่แล้วทีนี้ เฮ้ย พนักงาน เอส เอ ของ Chanel อ่ะ เขาก็ไลน์มาหาพี่จอยแล้วก็บอกว่าน้องที่พี่จอยอยากได้อ่ะมาแล้วนะคะ อยากได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเรารู้มีความรู้สึกว่าแบบฉันอยากได้มาก คือวันนั้นเป็นวันที่แบบใจไม่ดีมากอยู่คาเฟ่แล้วเราก็แบบจะไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ด้วยวิ่งเลยค่ะ คือวิ่งจากคาเฟ่อะมาที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็ได้ตัวน้องมานั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จอยจะเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ข้างในก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ พวก care card booklet นะคะ มีผ้ามีอะไรมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใบเสร็จพี่จอยก็แนบไว้ตรงนี้ แล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ holo card นะคะ ก็พี่จอยเอาใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะคะ รวมกันไว้นะจ๊ะ โอเค พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราก็เชิญตัวน้องออกมาเลยค่ะ ทาดา เป็นน้อง Chanel mini อีกหนึ่งใบนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ โอ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวขออนุญาตเอาผ้าออกก่อน คือตอนแรกอะพี่จอยเอ่อเก็บน้องโดยที่ไม่ได้ใส่ผ้าตรงนี้ ปรากฏว่ามันทำให้ข้างในตรงนี้เป็นรอยขึ้นมาแบบนี้ เนื่องจากว่าเขาเป็นเขาเป็น flap เดียว เขาจะไม่ได้เป็น double flap เหมือนใบใหญ่ข้างหลังนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดรอยตรงเนี้ย รอยจากที่ตรงนี้มันไปกดทับนะคะ ตอนนี้ก็เลยเอาผ้าเนี่ยมารองไว้นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับใบนี้นะคะทุกคนพี่จอยก็จะใช้คู่กับ bag insert นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์การดา Bag in Bag เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็พี่จอยจะใช้ของทางร้านเขาแบบเป็นประจำเลยนะคะ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วใบนี้เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องใส่เพื่อไม่ให้น้องแบบเสียทรงไหมซึ่งจริงๆพี่จอยมองว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะทำให้น้องเป็นทรงเนื่องจากว่าใบเนี้ยเขามาเป็นทรงที่เป็น structure อยู่แล้วนะคะแต่ถามว่าทำไมถึงยังใส่เนื่องจากว่าข้างในเนี่ยเเดี๋ยวขออันนี้ออกก่อนนะคะของเขา lining มาเป็นหนังนะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยเนาะซึ่งพี่จอยมองว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ตัว back insert เข้าไปนะคะตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่ค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อ protect นะคะตรงก้นกระเป๋าไม่ให้เป็นรอยแล้วก็ไม่ให้เลอะได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เอ่อพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยพี่จอยมีความรู้สึกว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมีความแบบเป็นทรงที่แบบว่าตั้งแข็งขึ้นในระดับหนึ่งด้วยนะคะนิดนึงนะคะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะใส่ไว้เพื่อเป็นการ protect ไม่ให้กระเป๋าเนี่ยเป็นรอยแล้วก็เลอะซะมากกว่านะจ๊ะน่ารักมากเดี๋ยวขออนุญาตดึงสายโซ่ออกมาก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสายแบบยาวเลยนะคะสามารถขึ้นไหล่ได้แล้วก็ cross body ได้นะคะไซส์นี้จะเป็น mini square นะคะให้ดูกันใกล้ๆเป็นไซส์ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะก็จะมีความแบบกระปุกกระปิกน่ารักมากข้างๆนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะจ๊ะ ข้างใต้น้องก็จะไม่มีเท้านะคะไม่มีขาตามสไตล์กระเป๋า Chanel คลาสสิกนะจ๊ะซึ่งใบนี้นะคะทุกคนน้องจะเป็นอะไหล่ champagne gold หรือว่า light gold นั่นเองนะคะคือมันจะไม่ได้ทองเท่ากับใบข้างหลังแล้วก็จะไม่ได้ทองเท่ากับใบที่เป็นวินเทจนะคะแต่ว่าพี่จอยมองว่าความทองประมาณนี้มันก็เป็นอะไรที่ เอ่อเราสามารถใช้แบบเป็น everyday ได้รู้สึกว่าใช้แล้วแบบมัน match กับพวกอ่า accessory ของเราได้ง่ายกว่าแล้วก็ดูแบบไม่ทองไม่หวือหวาจนเกินไปนะคะก็น่ารักแล้วก็เป็นไซส์ที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จอยจะถือเทียบกันระหว่างใบนี้แล้วก็ใบวินเทจให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าน้องมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะก็จริงๆพี่จอยมีความรู้สึกว่าไซส์เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะคะใบนี้จะเล็กกว่าวินเทจนิดนึงนะคะแต่ว่าใบนี้ด้วยความที่ว่าเขามากับสายยาวแบบนี้ใช่ปะ คือเขาก็จะสามารถแบบ สะพายได้หลายแบบ cross body ก็ได้ขึ้นไหล่ก็ได้ถือก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะนี่นะคะทุกคนอันนี้พี่จอยลองเทียบให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะมีความรู้สึกว่าน้องเอ่อใบใหม่เนี่ยจะเล็กกว่าใบวินเทจนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยความเงานะ น้องใบใหม่จะไม่เงาเท่าวินเทจวินเทจคือจะมีความเงามากๆเลยแต่ว่าใบนี้จะเป็นหนังที่ออกไปทาง matte นิดนึงนะคะซึ่งราคาใบนี้นะคะก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะก็ออกมาจากช็อป Embassy อย่างที่บอกเลยนะคะคือพี่จอยจะบอกว่าใบนี้เนี่ยด้วยความที่เขาไม่ได้จัดอยู่ในคลาสสิกนะคะคือ Chanel mini ทุกใบเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นคลาสสิกแต่ว่าจะเป็น seasonal แล้วก็ เขาจะมีความหายากนิดนึงนะคะทุกคนคือจะไม่ได้มาตลอดหรือว่าบาง season เนี่ยก็จะมาเป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสีดำก็จะเป็นอีกหนึ่งใบที่แบบหลายๆคนคือแบบว่าอยากได้เพราะด้วยความที่น้องใช้ง่ายด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามาแล้วหรือว่าใครที่อาจจะเข้าไปที่ช็อปแล้วก็ไปเจอตัวน้องเนี่ยแนะนำว่าควรจะซื้อเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย mini flap ราคาพุ่งแรงมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปซื้อร้านข้างนอกใบที่เป็นใบใหม่นะคะเขาก็จะ up ราคาให้สูงขึ้นไปแล้วเราก็จะจ่ายแพงกว่าที่เราซื้อในช็อปอีกนะคะแล้วก็หนัง lambskin คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง Chanel Mini เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำเป็นหนังคาเวียร์นะคะ รุ่นใหม่จะมีแค่หนัง lambskin เท่านั้นรู้สึกว่าเขาจะเลิกทำหนังคาเวียร์ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้หนังคาเวียร์นะคะจะต้องไปซื้อร้านข้างนอกแพงกว่าใบใหม่ในช็อปไปประมาณ สามหมื่น บาทซึ่งพี่จอยมองว่า มัน มันราคามัน overprice จนเกินไปเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย ด้วยความที่พี่จอยอ่ะมีกระเป๋าคือเพิ่งมารู้เหมือนกันว่าตัวเองไม่เคยมีกระเป๋าหนังคาเวียร์เลยทุกคนตั้งแต่เล่น Chanel มาคือมีหนัง lamb เท่านั้นแล้วเราก็รู้สึกว่า lambskin เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ใช้ยากแล้วก็หลายคนจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นรอยมันดูแลยากนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆถามว่าเป็นรอยไหมก็ก็เป็นเป็นบ้างแต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะดูแลง่ายมากเลยนะคะทุกคนมันไม่ได้เป็นรอยหรือว่าดูแลยากขนาดนั้นนะคะพี่จอยมองว่ากระเป๋า lambskin เนี่ยเป็นอะไรที่หรูมีความหรูแล้วก็มีความคลาสสิกที่สุดของ Chanel แล้วก็ในสมัยก่อนนะ Chanel เขาเคยขายหนัง lambskin เนี่ยราคาสูงกว่าหนังคาเวียร์ด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับมาขายในราคาเท่ากันแล้วเนื่องจากว่าความ lambskin เนี่ยความหนังแกะเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ มันบ่งบอกถึงความหรูความดูแพงที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะมีหนังคาเวียร์ skin แบบเยอะแล้วในคอลเลกชันนะคะพี่จอยแนะนำว่าอย่างน้อยๆควรจะมี lambskin สักหนึ่งใบในคอลเลกชันนะคะและนี่นะคะก็เป็นน้อง Chanel นะคะใบที่สองแล้วก็ใบที่สามของปีนี้ที่พี่จอยได้มาในคอลเลกชันนี้เลยนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะคือครั้งที่แล้วเนี่ยลงคลิปที่เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วก็ไม่มีเสียงพูดแล้วก็หลายคนก็ทักเข้ามาว่าแบบอยากฟังเสียงพี่จอยทดาอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้ก็มาทดาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วหวังว่าจะชอบกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่จอยด้วยนะจ๊ะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย